ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมดูคลิปช้างช้างของประเทศไทยนะ พายประตูผากับพายศรีนรงค์ที่ส่งไปอยู่ที่ศรีลังกา คือผมอยากให้เอากลับคืนมาครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันเหมือนเหมือนมันถูกทรมานน่ะ แล้วก็น้ำมันก็ไม่ได้มีน้ำสะอาดกินนะ ในอ่างที่มันที่ที่มันใส่น้ำอ่ะมันก็ขึ้นตะไคร่ด้วย แล้ววันวันหนึ่งมันก็ให้กินแต่ทางมะพร้าวอ่ะ แล้วมันก็เป็นแผลด้วย คือ คือเฮ้ยทำไมเราต้องส่งให้มันด้วยวะทำไมเราต้องส่งช้างของเราไปด้วยอ่ะ คือเราดูแววตาของช้างแล้วมันเหมือนกับ ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่นะ มันคงอยากกลับบ้านน่ะ ซึ่งคลิปผมคงเอาลงมาให้ทุกคนดูไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะละเมิดกฎ เพราะว่ามันเป็นแผล มันมีโซ่อยู่ที่คอเยอะมาก แล้วก็